เอาเลยครับสำหรับนี้อยู่กับผมนายเฟิร์สเกมเมอร์พีพีนะฮะวันนี้ก็ จะสอนประดับตกแต่งประแดงตบตับนะฮะ ครับคือจะเอาไอเทมพวกเนี้ยใส่ไปใน กระจกนะฮะง่ายๆนะครับอันนี้คือจะเป็นหมวกแล้วกัน โยนให้ตรงครับ ปุ๊บอย่างนี้ครับวางกระจกไป ชับ สวยงามครับ อันนี้เป็นเสื้อครับต้องหรูๆหน่อยนะครับ ปุ๊บตรงป่ะ ตรงไหม ถามหน่อยตรงไหมมันตรงตรงไหนวะ นะฮะใส่เทียมไปประดับตกแต่งนะฮะ งับ เออสวยงามนะฮะ ซึ่งจะทำไม่ได้ในเซิร์ฟออนไลน์นะครับคือผมลองแล้วแหละในเซิร์ฟออนไลน์อ่ะ มันจะเด้งออกมา บนกระจกนะฮะ เฮ้ยกางเกง ขอหน่อยเถอะ ฝั่งนี้ละกัน โอ้ย ให้ตายนะครับเสียงนะครับมีคน ดูบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอเคได้แล้วกางเกงเฮ้ยรองเท้านี่กากสุดเลย หมวกนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าโดนตีหัวเนี่ย damage มันจะเยอะโคตรๆนะฮะ นี่รองเท้าไม่จำเป็นนะ จำเป็นอีตรง แมงมุมครับมันจะตีรองเท้าเรา อันนี้เป็นไม้เอาไว้ทำอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ดาบนี่ก็สำคัญ ดาบนี่ก็สำคัญ ดาบเพชรแม่ง นะฮะโอเค ดาบเพชรแม่งงั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเพชร กระไดเอ้ยกระไดแม่งโบราณไปไหมวะกระได เงี้ย <coughs> ไม่ประมาณนี้ <coughs> ก็ขอไปด้วยนะครับ อาจจะแปะตรงนี้ไปหนึ่ง ตรงนี้สองโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เอ้า งับ ป๊บเดี๋ยวผมจะสอนอะไรสักอย่างครับ ป๊บ ก็ง่ายเลยนะครับ เหมือนเออกระบวนการสไตล์เลยทีเดียวนะพวกเรา ดูนะครับ แค่ซอมบี้บุกหน้าบ้านครับ ซอมบี้บุกหน้าบ้านอย่างนี้เป็นต้นกระจกนี่ วางแม่ง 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 เอาง่ายเลยทิ้งแม่ง แงะ ซอมบี้บุกบ้านนะครับ เราเป็นเดอะเดอะไอเจอร์นะครับ เดินผ่านซอกนี้ไปเลยครับ ป๊อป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 วิ ขอโทษครับ ปุ๊บเดินผ่านเสร็จแล้วนะครับปุ๊บ นะฮะใส่ชุดเกราะเลยนะครับดอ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 ตีแม่งนะคะปัญญาอ่อนชิป นะฮะแม่งปัญญาอ่อนจริงๆแล้วจะทำไงให้เข้าเนี่ย แม่งก็ต้องทุบใช่ไหม เนี่ยมันข้อเสียอยู่ตรงนี้นะคะมันต้องทุบก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับเย้เฮ้เฮ้เฮ้หวัดดีหวัดดี หวัดดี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 ครับหวัดดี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  มึงเปลี่ยนคลิปเถอะ เปลี่ยนคลิปเลยไหมได้สาระมากนะครับ แต่มันก็มีสาระ ตกลงมันไลค์หรือมันมี มันชอบครับมันไลค์ครับมันชอบสาระอะมันไลค์สาระโอเค ไลค์สาระจริงๆด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลากันไป ก่อนนะ สวัสดี ครับเย้เฮ้เฮ้ เงี้ยเงะเงะเล่นแป๊บปู้